คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีหอบนะครับหรือว่าเครื่องมือกำจัดวัชพืชในนาข้าวเพื่อคอยกำจัดรากหญ้าออกจากพื้นดินเป็นผลงานของคุณคาแวนคำดีครับชาวนาบ้านเขาชะงุ้มตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์เครื่องกำจัดวัชพืชในร่องนาดำตัวนี้ขึ้นมาครับอีหอบนะครับสามารถกำจัดวัชพืชได้แล้วนะครับยังช่วยพรวนดินในตัวด้วยนะครับวิธีการนี้เหมาะสำหรับการทำนาดำแบบอินทรีย์ในพื้นที่จำนวนไม่จำกัดมากนะครับซึ่งจะสามารถกำจัดวัชพืชที่ยังเป็นต้นอ่อนรากลอยแล้วก็วัชพืชกลุ่มยอดได้เป็นอย่างดีครับที่สำคัญคือยังมีอุปกรณ์อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างครับคืออีกามอนหรือว่าห่านดินนะครับที่พี่เขาตั้งชื่อไว้อย่างนี้นะครับเป็นเครื่องมือกำจัดหญ้าในร่องนาดำที่มีการออกแบบพิเศษให้ใบมีดตัดหญ้านะครับซึ่งมีความพิเศษของใบมีดนี้นะครับช่วยในการพรวนดินไปในตัวด้วยเหมาะสำหรับการกำจัดวัชพืชที่มีรากแข็งแรงลำต้นโตและมีพื้นที่นาจำนวนมากด้วยครับไปฟังเสียงเจ้าของผลงานกันหน่อยครับ
มันเกิดจากปัญหาปัญหาคือเราจะทำข้าวที่เป็นข้าวปลอดสาร ฉะนั้นมันจะใช้ยาเคมีไม่ได้ในเมื่อใช้ยาเคมีไม่ได้เราจะกำจัดวัชพืชได้ยังไง มันก็เลยเป็นที่มาของของเครื่องมือที่ที่นี้ที่ที่สร้างขึ้นมา ครับกรณีที่เราทำข้าวพรีเมียมหรือข้าวปลอดสารตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ได้ชัดเจนที่สุดเพราะว่า แต่ว่าเราต้องใส่ใจทุกขั้นตอนมานะตั้งแต่การเตรียมดินมาแล้วทีนี้วัชพืชมันคงเหลือบ้างเป็นบางส่วนถ้าเราเตรียมดินดีแล้วก็เอาตัวนี้มาจัดการมันตรงที่ค่าวัชพืชมันมันขึ้นมา จริงๆมันมันกำจัดได้ทุกประเภทเพราะว่าการทำนาดำมันก็จะมีวัชพืชขึ้นเฉพาะระหว่างต้นข้าวระหว่างกอฉะนั้น แล้วที่ที่วัชพืชขึ้นใหม่ๆต้นยังสั้นๆอยู่แล้วก็ดินยังนิ่มๆอยู่เนี่ยเราก็ใช้อีหอบจัดการได้หมดเลย แล้วในอีหอบหนึ่งตัวเนี่ยมันให้ประโยชน์ได้มากมาย คนได้ออกกำลังกาย ได้พรวนพรวนดินพรวนดินให้ต้นข้าวแล้วก็กำจัดวัชพืช แล้วก็ถ้ามันมันมีแมลงอะไรอยู่เนี่ยเราวิ่งไปเออเราเราเราดำไปเนี่ยด้วยความที่เราไปโคมคามโคมคามนะแมลงมันไม่อยู่หรอกมันก็ไปหมดละ
นี่เลยครับอุปกรณ์สองอย่างนี้นะครับข้อดีคือทำให้ชาวนานั้นสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือวัชพืชต่างๆที่ถูกกำจัดก็จะกลายเป็นปุ๋ยในนาข้าวไปด้วยนั่นเองครับเอาละครับ